ทุเรียนนะคะวันนี้ ดูสิ 1 กิโล 499 บาท เขาบอกว่าทุเรียนคัดคุณภาพนะคะ อันนี้เราซื้อแบบเป็นเนื้อมาเนาะ มีแต่เนื้อ คือพูใหญ่แท้พี่น้อง พูใหญ่บ่คะ อันนี้คืออาหารว่างของวันนี้นะคะ อาหารผลไม้ นอกจากผลไม้นะคะ เรามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยนะ มาดูกันเลยนะคะ นี่จ้า ป่นค่ะ ป่นปลาทู ป่นปลาทู แล้วก็มีอะไรอีก มีส้มผักค่ะ ส้มผัก ผู้ใดมัก กินกับป่นปลาทูค่ะ แซ่บๆ แซ่บๆ เลยเด้เนี่ย นี่เสร็จปุ๊บ ก็ต้องมีแกงจืดจ้า อันนี้บ่ได้เฮ็ดเองนะคะ ซื้อเพิ่นมา ร้านนี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บค่ะ แซ่บซุอย่างเลย เดี๋ยวเอาทางนี้ออกก่อน ของกินหลาย กินผู้เดียวเลยนะคะ กินคนเดียว แล้วก็มีข้าวนะคะ จานข้าวเราก็เป็นแบบนี้เนาะ จานข้าวเราก็เป็นแบบนี้เลย กินข้าวนะคะ โอ้ มันหลายโพดจังเลย กับข้าว กับข้าว มาจ้า มากินนำกัน